อยู่กันในแบบฝึกหัดที่ 3.9 ค่ะ คณิตศาสตร์ป.4 เล่ม 1 บทที่ 3 การคูณการหาร เป็นแบบฝึกหัดของสสวท อยู่ในหน้าที่ 57 ค่ะ อันนี้นะคะก็จะให้เราหาผลลัพธ์โดยการหารยาวและตรวจสอบค่ะ ข้อที่ 1 ค่ะ 62,954 หารด้วย 8 ค่ะ ทีนี้เราก็มาทำการหารเลยค่ะ 8 หาร 6 ไม่ได้ค่ะ ต่อไปนำ 8 ไปหาร 62 8 อะไรใกล้เคียง 62 มากที่สุด ก็คือ 8 7 56 ค่ะ 62 ลบ 56 เหลือ 6 ค่ะ ดึง 9 ลงมาไว้หลังเลข 6 ค่ะ กลายเป็น 69 8 อะไรใกล้เคียง 69 มากที่สุด ก็คือ 8 8 64 ค่ะ นำ 69 ลบ 64 ค่ะ เหลือ 5 ค่ะ จากนั้นดึง 5 มาไว้หลังเลข 5 กลายเป็น 55 8 อะไรใกล้เคียง 55 มากที่สุด ก็คือ 8 6 48 ค่ะ จากนั้นนำ 55 ลบกับ 48 ค่ะ เหลือ 7 ค่ะ เราเหลือ 4 อีก 1 ตัว ดึง 4 ลงมาไว้ข้างหลังเลข 7 กลายเป็น 74 ค่ะ 8 อะไรใกล้เคียง 74 มากที่สุด ก็คือ 8 9 72 ค่ะ 74 ลบ 72 เหลือเศษ 2 ค่ะ วิธีการตรวจสอบการหารแบบเหลือเศษนะคะ เราจะนำตัวหาร คูณผลหาร และบวกเศษ ทำแล้วถ้าได้ตัวตั้ง แปลว่าคำตอบที่เราหาออกมาเป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ ตัวหารคือ 8 ผลหารคือ 7,869 บวกเศษคือบวก 2 ค่ะ เราก็ไปทำการตรวจคำตอบในกระดาษทดได้เลยนะคะ พอตรวจออกมาแล้วเราก็จะได้ผลลัพธ์ออกมาตรงกับตัวตั้งค่ะ คือ 62,954 นั่นเอง ดังนั้น 62,954 หารด้วย 8 จะเท่ากับ 7,869 เศษ 2 ค่ะ ก็ตอบ 7,869 เศษ 2 ค่ะ ต่อไปข้อที่ 2 ค่ะ 90,377 หารด้วย 3 ค่ะ ขั้นแรกนำ 3 ไปหาร 9 ก่อนค่ะ 3 อะไรให้ได้ 9 ก็คือ 3 3 9 ค่ะ 9 ลบ 9 เหลือ 0 ค่ะ ดึง 0 ลงมากลายเป็น 0 3 อะไรให้ได้ 0 ก็คือ 0 ค่ะ จากนั้นเราดึง 3 ลงมาค่ะ เพื่อเป็นการลัดขั้นตอนนะคะ 3 อะไรให้ได้ 3 ก็คือ 3 1 3 ค่ะ 3 ลบ 3 เหลือ 0 ดึง 7 ลงมาค่ะ 3 อะไรใกล้เคียง 7 คือ 3 2 6 ค่ะ 7 ลบ 6 เหลือ 1 ค่ะ ดึง 7 ลงมาค่ะ กลายเป็น 17 3 อะไรให้ได้ 17 มีตัวใกล้เคียงคือ 3 5 15 ค่ะ ลบกันเหลือเศษ 2 เราจะได้คำตอบคือ 31,125 เศษ 2 ค่ะ วิธีการตรวจสอบนะคะ ให้เรานำตัวหารคือ 3 คูณผลหารคือ 31,125 และบวกเศษคือบวกเศษ 2 ค่ะ ถ้าเราทำออกมาแล้วได้ตรงกับตัวตั้งคือ 90,377 แสดงว่าผลลัพธ์ที่ออกมาตอนแรกก็จะเป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ ดังนั้น 90,377 หารด้วย 3 จะเท่ากับ 31,125 เศษ 2 ต่อไปข้อที่ 2 ใหญ่นะคะ เป็นการหารสั้นค่ะ หาผลลัพธ์โดยการหารสั้นและตรวจสอบค่ะ ข้อที่ 1 นะคะ ก็คือ 12,147 หารด้วย 2 ค่ะ ทีนี้เราก็มาหาคำตอบกันเลยค่ะ 2 อะไรให้ได้ 1 ไม่มีนะคะ เราก็มาดูว่า 2 อะไรให้ได้ 10 ก็คือ 2 5 10 อันนี้เป็น 10 ตัวตั้งนะคะ 10 ตัวตั้งกับ 10 ที่หามาลบกันเหลือ 0 เขียน 0 บนหัวเลข 2 กลายเป็น 2 2 อะไรให้ได้ 2 ก็คือ 2 1 2 2 ลบ 2 เหลือ 0 เขียน 0 บนหัวเลข 4 กลายเป็น 4 2 อะไรให้ได้ 4 ก็คือ 2 2 4 4 ลบ 4 เหลือ 0 เขียน 0 บนหัวเลข 7 กลายเป็น 7 2 อะไรใกล้เคียง 7 มากที่สุดก็คือ 2 3 6 7 ลบ 6 เหลือ 1 ก็แสดงว่าข้อนี้จะได้ 5,123 เศษ 1 นั่นเองค่ะ อันนี้เป็นทศนะคะ วิธีการตรวจสอบนะคะ นำตัวหารคือ 2 คูณผลหารคือ 5,123 และบวกเศษก็คือบวก 1 บวกกันแล้วนะคะ ถ้าได้เท่ากับตัวตั้งก็จะเป็นคำตอบที่ถูกต้องนั่นเองค่ะ ดังนั้น 1247 หารด้วย 2 จะเท่ากับ 5,123 เศษ 1 ตอบเลขไทยด้วยค่ะ ต่อไปข้อที่ 2 ค่ะ 21,645 หารด้วย 6 6 อะไรให้ได้ 2 ไม่มี แต่เราหา 6 อะไรที่ใกล้เคียง 21 ได้นะคะ ก็คือ 6 3 18 นั่นเอง 21 ลบ 18 เหลือ 3 เขียน 3 บนหัวเลข 6 กลายเป็น 36 6 อะไรให้ได้ 36 ก็คือ 6 6 36 36 ลบ 36 เหลือ 0 เขียน 0 บนหัวเลข 4 กลายเป็น 4 6 อะไรให้ได้ 4 ก็คือ 0 4 ตัวตั้งกับ 0 ที่หามาลบกันเหลือ 4 เขียน 4 บนหัวเลข 5 กลายเป็น 45 6 อะไรใกล้เคียง 45 มากที่สุด ก็คือ 6 7 42 45 ลบ 42 เหลือเศษ 3 แสดงว่าเราจะได้คำตอบคือ 3,607 เศษ 3 นั่นเองค่ะ ตรวจสอบนำตัวหารคือ 6 คูณผลหารคือ 3,607 บวกเศษก็คือบวก 3 ต้องได้เท่ากับตัวตั้ง จึงจะเป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ ดังนั้น 21,645 หารด้วย 6 จะได้คำตอบคือ 3,607 เศษ 3 เรียบร้อยแล้วค่ะในหน้า 57 ไปต่อกันในหน้า 58 เลยค่ะ หน้า 58 นะคะ 2 ข้อบนก็จะเป็นการหาผลหารโดยการหารสั้นเหมือนเดิมนะคะ ทีนี้เราก็มาเขียนโจทย์ไว้เลยค่ะ ทีนี้เราก็มาแสดงการหารได้เลยค่ะ 5 อะไรให้ได้ 5 ก็คือ 5 1 5 เดี๋ยวเราก็หาที่ทดนะคะ 5 ตัวตั้งกับ 5 ที่หามาลบกันเหลือ 0 เขียน 0 บนหัวเลข 1 0 กับ 1 ก็กลายเป็น 1 5 อะไรให้ได้ 1 ก็คือ 0 1 ลบ 0 เหลือ 1 เขียน 1 บนหัวเลข 4 กลายเป็น 14 5 อะไรใกล้เคียง 14 มากที่สุด ก็คือ 5 2 10 14 ตัวตั้งลบ 10 ที่หามาเหลือ 4 เขียน 4 บนหัวเลข 2 กลายเป็น 42 5 อะไรใกล้เคียง 42 มากที่สุด คือ 5 8 40 42 ลบ 40 เหลือ 2 เขียน 2 บนหัวเลข 5 กลายเป็น 25 5 อะไรให้ได้ 25 คือ 5 5 25 25 ลบ 25 เหลือ 0 เขียน 0 บนหัวเลข 7 กลายเป็น 7 5 อะไรใกล้เคียง 7 มากที่สุด คือ 5 1 5 7 ลบ 5 เหลือ 2 แสดงว่าได้คำตอบคือ 12851 เศษ 2 นั่นเองค่ะ ตรวจคำตอบหรือตรวจสอบโดยการนำตัวหารคือ 5 คูณผลหารคือ 102,851 บวกเศษ 2 ต้องได้ตัวตั้ง พอได้แล้วแสดงว่าคำตอบที่หามาเป็นคำตอบที่ถูกต้องนั่นเองค่ะ ดังนั้น 514,257 หารด้วย 5 จะได้คำตอบคือ 102,851 เศษ 2 ตอบเลขไทยด้วยนะคะ ต่อไปข้อที่ 4 ค่ะ 784,000 หารด้วย 9 นี่เราก็ต้องหาที่ทดเหมือนกันเนาะ ใครจะไปทดข้างนอกก็ได้นะคะ แต่ทดในนี้มันอาจจะดูเลอะเทอะไปหน่อยนะคะ 9 อะไรให้ได้ 7 ไม่มี แต่ 9 อะไรใกล้เคียง 78 มากที่สุดก็คือ 98 72 อันนี้เรามาทดข้างนอกก็ได้นะคะ 78 ตัวตั้ง ลบกับ 72 ที่หามา ลบกันเหลือ 6 เขียน 6 บนหัวเลข 4 กลายเป็น 64 9 อะไรใกล้เคียง 64 มากที่สุด ก็คือ 97 63 64 ลบ 63 เหลือ 1 เขียน 1 บนหัวเลข 0 กลายเป็น 10 9 อะไรใกล้เคียง 10 มากที่สุดคือ 9 1 9 10 ลบ 9 เหลือ 1 เขียน 1 บนหัวเลข 0 กลายเป็น 10 9 อะไรให้ใกล้เคียง 10 มากที่สุดก็คือ 9 1 9 10 ลบ 9 เหลือ 1 เขียน 1 บนหัวเลข 0 กลายเป็น 10 9 อะไรใกล้เคียง 10 มากที่สุดคือ 9 1 9 10 ลบ 9 เหลือ 1 แสดงว่าข้อนี้ได้ 87,111 เศษ 1 ค่ะ ตรวจสอบนำตัวหารคือ 9 คูณผลหารคือ 87,111 บวกเศษคือบวกเศษ 1 ต้องได้ตัวตั้งค่ะ ดังนั้น 784,000 หารด้วย 9 ได้คำตอบคือ 87,111 เศษ 1 ค่ะ ต่อไปมาดูกันในข้อที่ 3 ค่ะ จะมีข้อย่อยให้เราคิดทั้งหมด 3 ข้อค่ะ ข้อที่ 1 ค่ะ แม่ค้านำดอกบัว 24,690 ดอก มามัดเป็นกำกำละ 9 ดอก จะได้กี่กำและเหลือกี่กำนะคะ เราก็ไปตั้งหารเลยค่ะ ตั้งหารนะคะ หารด้วย 9 นะคะ 9 อะไรให้ได้ 2 ไม่มี 9 อะไรใกล้เคียง 24 ก็คือ 9 2 18 24 ลบ 18 เหลือ 6 ดึง 6 ลงมาเป็น 66 9 อะไรใกล้เคียง 66 มากที่สุดคือ 9 7 63 ค่ะ ลบกันเหลือ 3 ดึง 9 ลงมาเป็น 39 9 อะไรใกล้เคียง 39 มากที่สุด คือ 9 4 36 39 ลบ 36 เหลือ 3 ดึง 0 ลงมาเป็น 30 9 อะไรใกล้เคียง 30 มากที่สุด คือ 9 3 27 ค่ะ 30 ลบ 27 เหลือ 3 แสดงว่าได้คำตอบคือ 2,743 เศษ 3 หรือคิดเป็น 2,743 กรัม เหลือเศษ 3 ดอกค่ะ ต่อไปข้อที่ 2 โรงงานผลิตน้ำหนึ่งได้ 35,000 ขวด จัดเป็นแพ็คแพ็คละ 6 ขวด คิดเป็นกี่แพ็คและเหลือกี่ขวด ก็เอามาตั้งหารในกระดาษทดค่ะ 6 อะไรให้ได้ 3 ไม่มี 6 อะไรใกล้เคียง 35 คือ 6 5 30 ค่ะ 35 ลบ 30 เหลือ 5 ดึง 0 ลงมาเป็น 50 6 อะไรใกล้เคียง 50 มากที่สุด 6 8 48 50 ลบ 48 เหลือ 2 ดึง 0 ลงมาเป็น 20 6 อะไรใกล้เคียง 20 มากที่สุด 6 3 18 20 ลบ 18 เหลือ 2 ดึง 0 ลงมากลายเป็น 20 6 อะไรใกล้เคียง 20 มากที่สุดก็คือ 6 3 18 ลบกันเหลือเศษ 2 แสดงว่าจัดเป็นแพ็คแล้วจะได้ 5,833 แพ็คเหลือเศษ 2 ขวดค่ะ ต่อไปข้อที่ 3 ค่ะ ลังกระดาษ 1 ใบบรรจุกระดาษได้ 5 รีม ถ้ามีกระดาษ 1,248 รีม ต้องใช้ลังกระดาษทั้งหมด จุดๆๆใบและเหลือกี่รีม ทีนี้ก็นำ 1,248 ตั้งหารด้วย 5 นะคะ ไปหามาในกระดาษฟดค่ะ 5 อะไรให้ได้เลือกไม่มี มาดู 5 อะไรใกล้เคียง 12 มากที่สุด 5 2 10 12 ลบ 10 เหลือ 2 ดึง 4 ลงมาเป็น 24 5 อะไรใกล้เคียง 24 มากที่สุด คือ 5 4 20 24 ลบ 20 เหลือ 4 ดึง 8 ลงมากลายเป็น 48 5 อะไรใกล้เคียง 48 มากที่สุด คือ 5 9 45 48 ลบ 45 เหลือเศษ 3 แสดงว่าใช้ลังกระดาษ 249 ใบและเหลือกระดาษ 3 รีมนั่นเองค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะในแบบฝึกหัดที่ 3.9 เดี๋ยวเราไปรับชมแบบฝึกหัดถัดไปในวิดีโอถัดไปกันเลยค่ะ